สวัสดีค่ะชา channel ค่ะสวัสดี วันนี้เราจะมาเล่นเกมซากุระ simulator ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเป็นคนจีนนั่นเองไปเยี่ยมกันเลย ลูกตัวเองยังไม่ตื่นตื่นนะลูกตื่นไปทำมาหากินลูก ค่ะพ่อหนูขอนอนกันไม่ต้องนอนหรอก วันนี้พ่อเนี่ยนอนอีกแป๊บ ฮะ ห้ามพ่อกลับมาต้องตื่นนะโอเคค่ะพ่อ วันนี้ รู้ วันนี้ต้องไปซื้ออาหารแมวกับเครื่องเล่นแมว อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณครับสิ รถอาชิโนเอสวีซิโน ฉันมีชุดใหม่ๆก็ต้องใส่เลยเนาะ โอ้ my god และทานขึ้นไหน สงสัยมาผิดทาง เงี้ยวอาเงี้ยวอา ลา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  วันนี้ต้องซื้ออาหารแมวกลับไปอีก ฉันนี่เหนื่อยจริงๆมีลูกแถแล้วคนไม่เคยทำงานช่วยเลย รีบเร็วต้องไปปุดลูดแล้ว วิมีลูกค้ามา เชิญค่ะเอาเล็บเลี้ยงแมวไหนดีคะอ๋อมาซื้ออาหารครับ ซื้อหมดเลยใช่ไหมคะใช่ครับ พอดีผมอยากเล่นกับแมวครับ ที่บ้านคุณมีแมวด้วยเหรอคะใช่ครับแต่ผมอยากได้อีกตัวที่เหมือนหน้าแมวผมอะครับ เฮ้ยนี่ไงตัวที่เหมือนหน้าแมวฉัน ไม่เป็นไรครับผมเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้าน กลับกันนะคะบายครับบายค่ะ เฮ้ย จะไปปลุกลูกที่ไหน เหนื่อยจริงๆไม่อยากกลับบ้านทางนั้นเลย ทางก็หลอนด้วย ลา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  สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ลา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  เอาพ่อเลยบ้านเราเนี่ย ดูหัวสับ ไป วันนี้ลูกก็ไม่ตื่นสักที ตื่นตั้งแต่ ดีนะที่ยังไม่เที่ยง ลูกพ่อกลับมา ลูกลงไปนอนใต้ล่างทำไม อะไรอ่ะพ่อหนูไม่ได้ลงไปนอนใต้ข้างล่าง เมื่อกี้พ่อเห็นไม่ต้องมากองหดเลยนะ พ่อดูทีวีตัวนี้ก่อนพ่ออยากดู เปิดทีวีดูดีกว่า ไปเปลี่ยนชุดเฮ้ย เปลี่ยนตรงนี้เหรอ เปลี่ยนไหนก็ได้เปลี่ยนให้ได้เถอะ ไปอาบน้ำก่อนสิ หนูใส่ต้มหูก่อนค่อยใส่ไปอาบ แค่นี้ก็ว่าละ อาบเสร็จแล้ว พออาบเสร็จแล้วดีดีเก่งเก่งเก่ง ใส่ชุดให้มันดูดีหน่อยชุดนั้นแหละ เดี๋ยวพ่อไปให้อาหารแมวก่อน ทำงาน เฮ้ย บ่นนิดหน่อยตรงเนี้ย พ่อจะหนูยังไม่ใส่ตุ้มหูไปใส่ แค่นี้ก็ว่า วันนี้จะเอาเป็นต้มหูอันนี้ก็แล้วกันสวย ใส่ต้มหูทุกวันน่ะ ใส่ต้มหูทุกวัน แมวแมว มัมมัมนะ ยังไม่ได้กินอาหารมื้อเที่ยงเลย กินให้อร่อยนะกินเสร็จบอกนะ กินเสร็จแล้วเหรอ ตั้งกองไฟแล้ว เฮ้ย ลืม เมื่อวานพ่ออาจจะให้ใช้งานลูกแต่วันนี้พ่อไปเองก็แหละหรอพ่อ นั้นพ่อไปซื้อข้าวด้วยเหรอ พ่อจะไปซื้อข้าวไปก่อน เฮ้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตลูกหายไปเร็ว ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้นะไม่มา สวัสดีครับ ผมเอากะหรี่ครับ ผมมาเอา ขอคิดกันนะครับ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานรสนั้นค่ะ ผมไปเข้าห้องน้ำกันนะ เสร็จแล้ว เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เสร็จแล้ว อันนี้ครับจ่ายเงินแล้วนะครับ ค่ะ ซื้อมาให้สองอัน สวยอ่ะ เดี๋ยว จะรอนมีนาร้อน วันแรกก็ไปเอง วันที่สองก็ไปเองเลย ให้ลูกพักนิดหน่อยแล้วก็ไปทำงานนะ ไปเล่นคอมอีกแล้ว โอ๊ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ปิดเทอมเนี่ย ปิดเทอมก็ให้พ่อทำเลยนะ เดี๋ยวพ่อไปเทกับข้าวนะลูก โอเคค่ะพ่อ แล้วก็ทำความสะอาดเหมือนเมื่อวานด้วยนะ ทำเองทุกวัน ทำข้าวยอง แป๊บนะคน ไม่ใช่อันนี้ ไม่เหมือนเมื่อวานที่เรากินอะ บอก อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่เหมือนกัน ก็ไม่ ก็ไม่ อันนี้ก็ไม่ ไม่ทุกอย่าง อึ๊บ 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 เพิ่มอีก โลดมากินข้าวโลด ค่ะพ่อ ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ โอ้ ไก่ งำ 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 เฮ้ย เอ้า พ่อมันนักพอไหม นั่นตัวเอง เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้คะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปมาช่องชาเอช Namcha Ai โดนัท Channel Namcha Ai Channel ค่ะ สำหรับก็บ๊ายบายค่ะ ถึงคลิปหน้า บ๊ายบาย งำงำ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ไปทำ